ก็ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 27 นะครับพฤษภา นี่ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องรักพงเด็กสกลพงบุญทร นี่ก็ได้งานนะครับ ได้งาน ที่ตะกร้าบอวิน นี่ก็ เครื่องเอาลงครับจะไปรับตู้2เที่ยว ลากออกมาทีละตู้ครับ เดี๋ยวจะพาชมกันนี้นะครับคันนี้ก็ นี่ ไม่ต้องสืบเลยครับช่วงล่าง คัสซี UD หลังเป็น UD เบรกน้ำมันนะครับคันนี้ คันนี้ก็ เฮียก็ซื้อแบบชุดตัดมานะครับ หัวเครื่องเกียร์ นี่ คันนี้มีเลสติดมาด้วยครับเลสแท้ญี่ปุ่น นี่ก็เป็นถังไฮดรอลิกครับมี PO ยกดำ พี่ดิดก็จะใส่กรอบป้ายทะเบียนนะครับแกไปซื้อกรอบป้ายมาใหม่นะครับ เลทเยอะมากเลยครับคันนี้ เลทมาจากญี่ปุ่น ตรงนี้ก็มาจากญี่ปุ่น ส่วนกระจกซื้อแยกครับ ตอนแรก มันเป็นกระจกไอ้ ธรรมดามา กระจกดำ ไม่ใช่ขาเลส ของผมก็ ตอนแรกก็เป็นขาดำมาเหมือนกันนะครับ ขาเลสไปยำเอาจากหัวอื่นมา ภายใน ภายในยัง ใหม่อยู่ครับคันนี้ นี่ได้ผ้าม่านญี่ปุ่นมาด้วยครับ
เฮ้ยถ่ายอะไรเนี่ย
ไทย YouTube ครับ <laughs> เบอร์12นะครับคันนี้ เบรก ลมผสมน้ำมันนะครับ แหนบหน้าก็เป็นของซีรีส์สองแผ่น รถคันนี้มันเฟืองมันไม่ค่อยได้รถคันนี้ เฟืองช้า เครื่อง 23C ไม่รู้38หรือ410นะครับตัวนี้ นี่ครับคนขับ เครดิต ก็สวยลงตัวอยู่ครับ การ์ดข้างนี่ก็ทำใหม่ พับเหล็กใส่ใหม่ ขากระจกฝั่งนี้ยังเป็นสีดำอยู่ คันนี้ก็เป็นโคเฟีย คันนี้เป็นยังเป็นเครื่องปั๊มสายครับคันนี้ K13 ภายในก็ยังโอเคนะครับคันนี้ แต่ตัวนี้แตกครับตัวนี้นี่ น่าจะแตกตอน ขนย้ายมาจาก ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าหลังคาเขาไม่ได้ซักมาให้หลังคา ก็ดำๆหน่อย แต่ได้ชุดเลสมาเยอะครับคันนี้ หมวกก็หมวกทรงบ้านเรา แต่คันนี้เป็นหมวกไม่ใช่หมวกแท้ญี่ปุ่น หมวกไทย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ